بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่บรรดานักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนศาสนวิทยาทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับ นะครับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเรียนออนไลน์ในรูปแบบของ YouTube นะในช่องของครูนะครับเมนูลูกรัก by รออีส ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มเรียนกันในส่วนของวิชาเตาฮีดหรือว่าวิชาหลักศรัทธา นักเรียนก็คงจะคุ้นเคยกับการเรียนรูปแบบนี้มาแล้วนะครับตั้งแต่เทอมที่แล้วที่เราติดในช่วงของโควิดและในครั้งนี้เราก็ได้มีโอกาสได้เจอกันในรูปแบบของการเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คืออัลวะลาอูวัลบะเราะนะครับ ซึ่งในบทนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองหน้าด้วยกัน นะอันนี้ก็เป็นหัวข้อนะครับอัลวะลาวัลบะเราะ ด้านล่างนะครับครูก็ได้ทำการวงไว้ให้นักเรียนได้เห็นภาพ ชัดๆนะ อัลวะละวัลบะเราะเนี่ยความหมายของมันนั่นคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันเพราะว่า สิ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเงื่อนไขหนึ่งของการศรัทธาเป็นเงื่อนไขหนึ่งของการเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ถ้าหากว่าเราไม่มีสิ่งนี้เนี่ยการเป็นมุสลิมของเราก็ถือว่าจะเป็นการที่จะเป็นมุสลิมที่ไม่สมบูรณ์ก็ว่าได้ นะครับ เราเปิดหนังสือนะตามปกหนังสือที่ครูได้ให้ไว้นะครับนี่ครับวิชาอัตเตาฮีดนะชั้นปีที่สามมัธยมศึกษาปีที่สาม นะ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ ถ้านักเรียนได้หนังสือแล้วพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ มาที่หน้าแรกครับหน้าที่หนึ่ง หน้าที่หนึ่งนะครับ อัลวะราอูวัลบะเราะ หน้าที่หนึ่ง ตามหัวข้อเลยนะครับ อัลวะละวัลบะเราะนะหัวข้อตรงนี้ อัดดารซุลอาวะลูมันหมายถึงอะไรกัน มะนัลวะละนะเราจะเรียนความหมาย นะของทั้งสองคำนี้ความหมายของมันนั้นเนี่ยคืออะไร เรายังไม่แปลนะครับเรายังไม่อธิบาย แต่ว่าเราจะ ดูในรายละเอียดของคำแปลความหมายว่ามันหมายถึงอะไร เราจะแยกเป็นสองเรื่องด้วยกันเรื่องที่หนึ่งคืออันวะละ เรื่องที่สองคืออัลบะเราะ นะซึ่ง ในทั้งสองเรื่องนี้อยู่ในบทเดียวกันแต่อันบะเราะเนี่ยจะอยู่ในอีกหน้าหนึ่งนะครับอันนี้จะอยู่ในอีกหน้าหนึ่งแต่ที่เรากำลังจะเรียนกันอยู่ขณะนี้ก็คือหัวข้อนี้นะครับอันวะละอู ทีนี้ อัลวะลาอูนั้นหมายถึงอะไรแล้วมันเป็นเงื่อนไขของการเป็นมุสลิมได้อย่างไร เรามาดูกันนะ นักเรียนก็จดความหมายไปด้วยนะจดความหมายคำอธิบายให้ตัวเองเข้าใจตามที่ครูได้ พูดได้แปลได้สอนได้อธิบายไปแล้ว นักเรียนก็ไปจดตัวบททั้งหมดนี้นะครับลงสมุด นะเมื่อจดตัวบททั้งหมดลงสมุดเพื่อเป็นการฝึกลายมือฝึกการเขียน ภาษาอาหรับให้มีความคล่องแคล่วมีความสวยงาม ให้มีความคุ้นเคย และ หลังจากที่จบบทนี้ครูแปลเสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็ถอดความหมายต่างๆทั้งหมด ลงไปในสมุด นะครับอย่างที่เราได้เคยทำกันไว้แล้วเดี๋ยวตอนเปิดเทอมเราจะตรวจสมุดกันอย่างเป็นทางการแต่ระหว่างนี้ระหว่างสัปดาห์เราก็อาจจะมีการนัดส่ง นะครับนัดส่ง งานสมุด นะแต่ว่าส่วนในส่วนของการท่องศัพท์เราก็จะยังเว้นไว้ก่อนยังไม่ท่องนะครับ มะนะอัลวะละนะอัลวะละอูคืออะไร เริ่มแล้วนะครับ อัลวะลาอู ฮุวะอัลวะละนั้นคือ นะ ฮุบบุลลอฮิตะอาลาฮุบบุฮุบบุนแปลว่าความรัก ความรัก นะครับฮุบบุนแปลว่าความรัก ความรักนักเรียนเขียนมานะครับความรักเขียนอย่างนี้ ความรัก ต่อใครครับต่ออัลลอฮ์นี่อัลลอฮ์ ตะอาลา จดตามไปนะครับถ้าไม่ทันกด pause กดหยุด stop เอาไว้แล้วก็ฟังทีละวรรคทีละตอนแล้วก็แปลต่อไปครับอันวะละ นะครับคือความรักที่มีต่ออัลลอฮ์ วะรอซูลีฮี และรอซูลของพระองค์คือเราเนี่ยจะต้องมีความรักต่ออัลลอฮ์ และรอซูลของอัลลอฮ์นั่นก็คือนบีท่านอื่นๆทั้งหลายและก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รักอัลลอฮ์ และรักรอซูลของพระองค์ เท่านั้นยังไม่พอต้องวะดีนินอิสลามรักใน ศาสนา นะครับรักในศาสนาอิสลามรักความเป็นมุสลิมของตัวเราเองด้วย นะวะอัตบาอิฮินมุสลิมีและบรรดาพี่น้องมุสลิมทั้งหลายด้วยเช่นกัน รักอัลลอฮ์ รักรอซูลหนึ่งนะรักอัลลอฮ์สองรักรอซูลจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับรักบรรดาซอฮาบะห์รักบรรดานบีบรรดาคนดีบรรดาคนที่ตายชะฮีดรวมหมดเลยที่เขาเป็นคนดีแล้วเป็นมุสลิมเนี่ย และก็บรรดามุสลิมทั้งหลายเนี่ยก็ถือว่าเราจะต้องรักด้วยเพราะเขามีศรัทธาเดียวกันกับเรานั่นก็คือศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และ นะครับ ช่วยเหลือ นะวานุสรอตุตุลลอฮ์และช่วยเหลือนุสรอแปลว่าการช่วยเหลือช่วยเหลือกันในหนทางของอัลลอฮ์อือ นะครับในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และรอซูลของพระองค์ นะครับวะดีนินอิสลามในแบบหนทางของอิสลามตลอดจนถึงช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมต่างๆที่เขามีความเดือดร้อน <coughs> นี่คือรูปแบบของความรัก นะที่มีต่ออัลลอฮ์ดังนั้น อันวะละเนี่ยครูจะอธิบายง่ายๆก็คือการที่เรารักในอัลลอฮ์ อัลลอฮ์รักใครล่ะอัลลอฮ์รักรอซูลใช่ไหม บุคคลที่อัลลอฮ์รักเราก็ต้องรักคนคนนั้นด้วย นะ ถ้าอัลลอฮ์รักนบีเราก็ต้องรักนบีด้วย แต่ถ้าเรารักอัลลอฮ์แต่เราบอกว่าเราเกลียดรอซูล เกลียดมุสลิมคนนั้นเกลียดมุสลิมคนนี้ทั้งทั้งที่เขาเป็นคนดีแต่เราไปอิจฉาเขาเนี่ย ก็เท่ากับว่าเรานั้นเนี่ย ไม่ได้รักกับอัลลอฮ์ไม่ได้รักในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง อ่ะครูยกตัวอย่างง่ายๆเช่นสมมุติว่า อืมเธอไป จีบลูกสาวใครสักคนหนึ่งยกตัวอย่าง เธอมีความรักในตัวผู้หญิง นะหรือคนที่เป็นผู้ชายคนที่จะเป็นว่าที่สามีเรา แต่ปรากฏว่า เรารัก ผู้ชายผู้ชายคนนั้นรักตัวเราแต่เขาเกลียดพ่อเกลียดแม่เราทั้งๆที่เราเนี่ยรัก ในพ่อแม่ของเราเนี่ย คนแบบนี้เนี่ยสมควรไหมที่เราจะแต่งงานด้วยอยู่ร่วมชีวิตอ่าอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะฉะนั้นบุคคลที่เรารักเนี่ยเขาก็จะต้องรักเราเขาก็จะต้องรักเหมือนกับที่เรารักด้วย ใช่ไหม ในทางกลับกันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งรอซูลมาให้ศาสนาอิสลามมาเรามีหน้าที่ในการที่จะรักษาใช่ไหมครับดูแลปกป้อง ปกป้องช่วยเหลือนะสารพัดเลยอันนี้คือรักในหนทางของอัลลอฮ์ นะ รักในหนทางของอัลลอฮ์ นะครับ ตลอดจนช่วยเหลือบรรดาช่วยเหลือนะในหนทางของอัลลอฮ์อะไรก็ตามแต่นะครับเช่นเราบริจาค เงินไปในหนทางของอัลลอฮ์ เช่นเนี้ยเป็นต้นให้กับคนยากคนจนคนขัดสนอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความรักในหนทางของอัลลอฮ์เช่นกันแล้วก็มีวิธีการต่างๆอีกมากมายเห็นมุสลิมถูกรังแกถูกทำร้ายเราก็ปกป้อง เป็นต้นนะอันนี้ก็คือความรักในหนทางของอัลลอฮ์ที่มีต่ออัลลอฮ์ อัดดะลีลูมินันกิตาบิวัสซุนนะห์นะครับหลักฐานอันนี้ก็แปลนะครับหลักฐานจากอัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบี ข้อหนึ่ง หลักฐานจากอัลกุรอานคือ นะ ยะกูลุลลอฮิตะอาลายะกูลุลลอฮุตะอาลา วะมัยยะตะวัลลัลลอฮะวะรอซูละฮู วัลลซีนะอามานูฟะอินนะฮิสบัลลอฮ์ ฮุมุลกอลิบูนอยู่ในซูเราะห์อะไรเอ่ยมาอิดะห์อายะที่ห้าสิบหก นะครับเอาแปลว่าอะไร อ่านักเรียนเผื่อจดไม่ทันนะครับแปลว่าอะไรนะในส่วนนี้อ่าครูข้ามไปอีกหน้าหนึ่งให้ดู นะเห็นไหมอายะเดียวกัน ว่าไมยะตะวัลลัลลอฮ์ เป็นสีแดงก็ได้นะครับสีแดง วะมัยยะตะวัลลัลลอฮุวะรอซูละฮูวัลลซีนะอามานูฟะอินนะฮิซบัลลอฮิฮุมุลกอลิบูน ใช่ไหมครับ และผู้ใดนะครับวะมัยยะตะวัลลัลลอฮ์อย่าลืมจดนะครับและผู้ใดให้อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้นเนี่ย และรวมถึงบรรดาผู้ที่ศรัทธาเป็นมิตรแล้วไซ นะครับผู้ใดนะครับที่รักอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และบรรดาผู้ศรัทธาก็คือคนที่เป็นมุสลิมเหมือนกับเราเป็นคนที่มีอีหม่านเนี่ย นะแล้วก็ทำให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นมิตรแล้วแล้วก็ แท้จริงพรรคของอัลลอฮ์นั้นคือพวกที่จะได้รับชัยชนะใครรักอัลลอฮ์ก็เท่ากับว่าเขานั้นเป็นพรรคพวกของอัลลอฮ์ใครรักบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงรักเช่นรอซูลก็เท่ากับว่าเขานั้นเป็นพวกของอัลลอฮ์ด้วย ฉะนั้นเมื่อเรารักบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงรัก นะไม่ว่าจะเป็นบรรดานบีบรรดารอซูลบรรดาผู้ไตรชะฮีดทั้งหลายก็เท่ากับว่าเรานั้นอยู่ในพรรคของอัลลอฮ์เป็นพวกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับและแน่นอนว่าเมื่อเราเป็นพวกของอัลลอฮ์ ก็จะมีแต่ชัยชนะเท่านั้นนะครับไม่มีการปาชัยใดๆทั้งสิ้น นะอันนี้คือ หนทาง นะครูถุงบอกว่าอัลวะละเนี่ยจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเรียกได้ว่าความรักกันในหนทางของอัลลอฮ์ แต่ หลายๆคน ไม่ได้รักในหนทางของอัลลอฮ์เช่น บางคนอาจจะไปรัก นะคนที่เขาเป็นกาเฟร นะที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเขาอาจจะเป็นดาราที่เราชื่นชอบเขาอาจจะเป็นบุคคลที่ดังหล่อสวยเรามองเห็นเป็นไอดอล แต่ว่าเขานั้นไม่ใช่มุสลิมเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาอย่างเช่นอาจจะเป็น นักลงนักร้องหรืออะไรก็ตามแต่เราก็ต้องพิจารณาว่า หนึ่งเขาไม่ใช่มุสลิมเขาเป็นกาเฟร เรารักในหนทางของอัลลอฮ์หรือไม่ เพราะบุคคลเหล่านี้เขาปฏิเสธอัลลอฮ์ สองสิ่งที่เขาทำเนี่ยทั้งเล่นละครทั้งร้องเพลงก็ล้วนแล้วแต่เป็นความฮารามอย่างยิ่งเรายิ่งไปรักเขาไปหลงเขาไปชื่นชอบเขาก็เท่ากับว่า เรานั้นเนี่ยไปรักในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเกลียด สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเกลียดแต่เรากลับไปรักไปชอบบุคคลเหล่านั้นก็เท่ากับว่าเราเนี่ยเนี่ย ไม่เห็นอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพวกของพระองค์ใช่หรือไม่ อ่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับให้พวกเรานั้นได้เห็นภาพเช่นนี้ นะอันนี้ก็คือความรักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมา มีนัสซุนนะตีจากซุนนะของท่านรอซูล นะยะกูลุลลอฮ์ยะกูลุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้หะดีษนี้เป็นหะดีษที่ได้ยินกันบ่อยๆนะครับ มะซะลุลมุมินีนะฟีตะวาดิฮิมวะตะรอฮุมิฮิม วะตะอาตุฟิฮิมมะซะลุนญะซะดีอิซัชตะกามินฮูอุดวุนตะดาอาละฮูซาอิลุนซะจดิบิสซะฮะบิสซะฮะริวัลฮุมมา บิสซะฮะริวัลฮุมมานะครับ อ้าวไปไหนแล้ว โอเค นะครับบิสซะฮาริวัลฮุมมาอันนี้ก็เราก็ ดูว่าหะดีษบทนี้มีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ครูก็รวบรวมมาให้แล้วนะครับ หะดีษนี้นะครับรายงานโดยท่าน นุอ์มาน อิบนุบะชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้กล่าวไว้ว่าท่านรอซูลเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ว่า นะครับก็เป็นตัวบทที่ครูได้ยกไปข้างต้นตามในหนังสือเลยนะครับอันนี้ search มาจากในเน็ตให้นักเรียนได้เห็น นะว่ามาซาลุนมุมินีนะมาซาลุนมุมินีนะประโยคนี้นะ เปรียบเทียบบรรดาผู้ศรัทธา นะครับแหม ตัด ฟีตาวาดิฮิมในด้านความรัก บรรดาผู้ศรัทธานะในด้านความรัก วะตารอฮุมิฮิมวะตารอฮุมิฮิมความเอ็นดูเมตตาที่เขามีต่อกัน วะตะอาตุฟีฮิมและการให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล ของพวกเขาที่มีต่อกันนั้นเนี่ย มาซาลุนจาซาดีเปรียบเสมือนกับร่างกายเดียวกันเลย นะ อิดัชตะกามินฮูอุดวุน นะ เมื่ออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง นั้นมันเจ็บปวด นะครับ ตาดาอาละฮูซาอิรุนจาซาดี อวัยวะส่วนอื่นของร่างกายมันก็จะเจ็บปวดไปด้วยทั่วร่างกายเลยนะ บิสซาฮารีทำให้นอนไม่หลับนะฮะ วัลฮุมมาและเกิดอาการไข้ได้ เออ เห็นไหมครับ อ้าวนักเรียนพอจะเห็นภาพไหมว่านี่คือสิ่งที่นบีนั้นได้เปรียบเอาไว้ว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายคือบรรดามุสลิมทั้งหลายเนี่ยในความรักความเมตตาที่มีต่อกันและการให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลของพวกเขาที่มีต่อกันนั้นเนี่ย มันเหมือนเรือนร่างเดียวกันเลยนะ เช่น สมมุติว่าในกอเป็นแขน นะในอาลีฟเป็นขา อวัยวะเปรียบเสมือนนะครับในคอเป็นหัวในงอเป็นท้องยกตัวอย่างเป็นต้น ทีนี้เมื่อร่างกายมันอยู่อยู่ในร่างกายเดียวกันแล้วเนี่ยอวัยวะส่วนหนึ่งของเราเนี่ยเมื่อเจ็บปวดแล้วเนี่ยมันก็จะพานไปสู่การเจ็บปวดทั่วร่างกายยกตัวอย่างเช่นครูไปฉีด ไปฉีดวัคซีนมา แอสตราเซเนกาฉีดเข้าไปที่แขนข้างซ้ายของครู ฉีดเนี่ยตอนฉีดเนี่ยมันเข้าไปในแขนใช่ไหมครับข้างซ้ายหัวไหล่ แต่ปรากฏว่าครับพอสองวันต่อมาครับ อาการมันออกครับเป็นไข้ครับอือฮึ เห็นไหม ฉีดตรงแขนแต่ว่าเป็นไข้ พอเป็นไข้ปุ๊บอ้าวสั่นครับหนาวนะมีอาการสั่นมีอาการหนาวเกิดขึ้น ไม่สับไม่เช่นเท่านั้นไม่พอเอามีการปวดหัวตึบๆด้วยเฮ้ย อะไรเนี่ยฉีดแค่ตรงแขนแต่เป็นไข้มีสั่นมีปวดหัวนะแล้วก็มีหัวใจเต้นแรงเอาหัวใจเต้นแรงแน่นหน้าอกเนี่ยอาการแบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆก็เกิดขึ้นกับครู บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าเมื่ออวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดมันเจ็บปวดใช่ไหมครับนี่ไงแขนเนี่ยมันเจ็บใช่ไหมไอ้ส่วนอื่นเนี่ยมันก็พลอยเจ็บไปด้วย เหมือนยกตัวอย่างเช่น เธอปวดฟันมากเลย ใช่ไหม พ่อแม่ก็บอกว่าเฮ้ย อามาดไปล้างจานให้ป๋าหน่อย ไอเราก็บอกไม่เอาไม่ไหวล้างปวดฟัน อ อารมณ์ของคนปวดฟันก็คือไม่อยากทำอะไรมันแย่มันไข้ขึ้นมันไม่อยากทำอะไรป๋าก็ย้อนกลับมาว่าเอ้า ใครใช้ให้เองใช้ฟันล้างล่ะเห็นไหม ใช้ล้างจานเนี่ยมันใช้มือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟันเลยแต่เรารู้ใช่ไหมว่าพอเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ย แค่ฟันมันปวดเนี่ยร่างกายทั้งส่วนอื่นมันก็พานไม่อยากทำอะไรผู้หญิงเวลามาเมนมาประจำเดือนเป็นไงครับนักเรียน มาประจำเดือน นะ เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนเออเวลามันออกออกทางไหนครับมันออกทางทวารเล็กของเราใช่ไหม เลือดมันออกทางนั้นแต่เวลามันปวดมันปวดหน่วงๆตรงท้องมันปวดขึ้นยันหัวอารมณ์หงุดหงิดไม่รู้จะทำไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นเป็นคงเป็นไข้ โวยวายอาละวาดนะนี่คือนี่คือลักษณะที่มันบ่งบอกให้เห็นว่า อวัยวะทุกอย่างเนี่ยมันเดือดร้อนผ่านไปด้วยกันทั้งหมด มันก็เหมือนกับบรรดามุสลิมทั้งหลายเนี่ยถ้าหากว่าเขานั้นมีความรักต่อกัน นะ ให้ความรักต่อกันเมตตาต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันเขาจะเหมือนร่างกายเดียวกันเวลาเห็นพี่น้องของตัวเองนั้นมีความเจ็บปวด นะเจ็บป่วยนะมีความทุกข์เราก็จะมีความรู้สึกทุกข์ไปด้วยอยากช่วยเหลือเราเห็นพี่น้องชาวปาเลสไตน์ใช่ไหมถูกกดขี่ข่มเหงเราก็มีความรู้สึกว่าโมโหอึดอัด นะอยากจะไปช่วยเหลืออยากจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ช่วยเหลือเขาเรารู้สึกสงสารนี่แหละเขาเรียกความรักในหนทางของอัลลอฮ์นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นบทเรียนทั้งหมดในวันนี้นะในส่วนนี้ก็ให้นักเรียนไปจดนะครับตัวบททั้งหมดมาแล้วก็รวมถึง อธิบายความหมายก็คือแปลอย่างที่ครูทำนี่แหละนะครับแล้วในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเรียนกันใน ประโยคต่อไปว่าอัลบะเราะห์นั้นความหมายของมันนั้นคืออะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็คงใช้เวลากับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์